สวัสดีจ้าMaebanCYปรัสนะคะค่ะตอนนี้อยู่ที่ Larnaca นะคะค่ะตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปดื่มน้ำที่ร้านกาแฟนะคะก็คือวันนี้นะจะพาเพื่อนๆค่ะมาชมเมือง Larnaca กันเนาะว่าน่าเดินขนาดไหนนะคะสวยงามมากมายนะคะค่ะโอเคเดี๋ยวเพื่อนๆตามไปชมกันในคลิปเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ภายในเมือง Larnaca แล้วนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินชมตึกราบ้านช่องของเขานิดนึง แถวนี้สภาพตึกราบ้านช่องก็จะดูเก่าๆนิดนึงนะคะ ค่ะก็คือจากที่MaebanCYปรัสมาเนี่ยเนาะ มันก็ค่อนข้างจะไกลนิดนึงนะ ก็คือรู้สึกหิวน้ำ แต่เดี๋ยวชมเมืองกันนิดนึง เดี๋ยวเราก็ค่อยไปนั่งดื่มน้ำกันนะคะ โอ้นี่มอเตอร์ไซค์หรือเปล่าคะเนี่ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ แล้วตรงนี้นะคะก็เป็นโบสถ์ของเมือง Larnaca เป็นโบสถ์เก่าแก่นะคะ Larnaca เป็นเมืองท่าของไซปรัสค่ะ ก็คือมีสนามบินนะคะ ใครบินมาก็ต้องมาลงกันที่นี่นะคะ หรือไม่ก็ไปลงที่เมืองบาฟอร์ด ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปที่ร้านกาแฟค่ะ ก็คือหิวน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งดื่มน้ำกันก่อนเนาะเนี่ยร้านนี้นะคะ ประดับประดาดอกไม้สวยงามดูสดชื่นมากเลยค่ะ โอเคเพื่อนๆท่านไหนว่างนะ มานั่งด้วยกันค่ะ ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงนะคะ ก็คือผู้หญิงกับดอกไม้นี่ของคู่กันนะคะ เห็นแล้วมันสดชื่นค่ะ MaebanCYปรัสรีบเดินถ่ายภาพดอกไม้สวยๆนะคะ ก็คือชอบมากเลยค่ะ ไม่ทราบมีเพื่อนท่านไหนชอบดอกไม้เหมือนMaebanCYปรัสหรือเปล่าเนาะ ข้างๆร้านกาแฟก็จะเป็นโบสถ์เนาะ ก็จะมีโบสถ์เนาะ โบสถ์เก่าแก่นะคะ ก็คือแถวนี้นะคะ ก็คือจุดศูนย์กลางของเมือง Larnaca เลยนะคะ ก็คือว่าคนที่มาเที่ยวที่นี่ก็คือจะต้องมาตรงนี้นะคะ เพื่อมาดูความเก่านะคะ ก็คือเนี่ยโบสถ์นี้ก็หลายร้อยปีเลยนะคะ สั่งเครื่องดื่มเสร็จแล้วค่ะ แม่บ้านก็เดินถ่ายภาพค่ะ ก็คือเดินรอบๆนะคะ ก็ลูกก็นั่งรออยู่ที่ร้านกาแฟนั่นแหละค่ะ ก็คือเดี๋ยวขอถ่ายภาพให้เพื่อนๆชมกันก่อนก็แล้วกันเนาะ ระหว่างที่รอจะได้ไม่เสียเวลาค่ะ เจ้าพนักงานเอาเครื่องดื่มมาเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะนะคะค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้กำลังเสิร์ฟเครื่องดื่มนะคะ ก็คือเราสั่งเป็นสมูทตี้ค่ะ สมูทตี้นี่น่าดื่มมากเลยนะคะ
This is my banana. Look at this.
อากาศที่ไซปรัสตอนนี้ก็คือยังไม่ร้อนจริงๆค่ะยังมีความหนาวอยู่นะคะเนี่ยแม่บ้านก็กินสมูทตี้ค่ะเนี่ยก็คือใส่ปั่นใส่น้ำแข็งมานะคะโอ้กินคำแรกไปนะมันจี๊ดขึ้นสมองนะคะค่ะก็คือมันเย็นมากค่ะ ลูกสาวก็หิวนะคะลูกสาวก็สั่งแฮมเบอร์เกอร์มานะคะก็คือเนี่ยการมาเที่ยวของแม่บ้านไซปรัสนี่นะก็คืออยู่เมืองนอกเนี่ยข้าวของมันแพงมากเลยนะเวลาเราไปนั่งร้านอาหารแบบนี้นะคะคือมันแพงอะค่ะค่ะก็คือว่าคุณแม่ก็จะดื่มเครื่องดื่มอย่างเดียวนะก็ให้คุณลูกทานอาหารไปนะคะก็คือยังไงถ้าเราทานกันสองคนนะมันก็แพงเราทานแบบนี้กันบ่อยไม่ได้นะคะเนี่ยคือชีวิตอยู่เมืองนอกนะคะใครๆก็ว่าเออสบายเนาะร่ำรวยอยู่เมืองนอกมันไม่จริงค่ะค่ะก็คือว่าเออบางคนก็เรียกมาดามมาดามมันไม่ใช่มาดามหรอกค่ะเรามาอยู่ที่นี่เราสู้ชีวิตกันจะตายค่ะก็คือแบบอื้อฮือปากกัดตีนถีบนะคะสาวๆที่แต่งงานกับฝรั่งมาอยู่เมืองนอกค่ะ ถ้าย้อนกลับไปได้นะคะคงจะขอแต่งงานกับผู้ชายไทยนะคะแต่สมัยแต่ก่อนนะแม่บ้านไซปรัสก็ยังงงมากเลยนะว่าเออทำไมผู้ชายไทยไม่มีใครสนใจฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้แม่บ้านไซปรัสนี่ต้องระหกระเหินนะคะก็คือได้สามีฝรั่งแล้วก็มาอยู่เมืองนอกค่ะมันเป็นเรื่องที่แปลกมากค่ะ ตอนนี้ก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะดื่มเครื่องดื่มเสร็จแล้วก็พากันเดินรอบๆลูกก็บอกว่าแม่อยากจะไปดูโบสถ์ค่ะก็คือวันนี้โบสถ์เขาไม่ได้เปิดนะคะแต่เราเข้ามาในร้านค่ะเหมือนร้าน souvenir นะคะก็คือว่าคนที่มาเที่ยวไซปรัสนะคะมาเที่ยวโบสถ์นี้นะคะเขาก็จะซื้อของที่ระลึกจากร้านนี้นะคะเอากลับบ้านติดไม้ติดมือกลับบ้านกลับเมืองนะคะ สินค้าแต่ละชิ้นเนี่ยดูสวยงามมากเลยนะคะเนี่ยค่ะก็คือยังไงคะมันเป็นเงินด้วยเนาะค่ะก็คือแต่ก็คือว่าเราคนละศาสนาเราศาสนาพุทธเราก็อาจจะไม่ได้ซื้อกลับบ้านเนาะแต่คนที่เขานับถือศาสนาออร์โธดอกซ์นะคะอย่างคนรัสเซียเนี่ยเขามาที่นี่นะคะเขาก็จะอุดหนุนเยอะเลยนะคะแล้วเขาก็จะเอากลับไปบ้านเขาค่ะ เดินตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ด้านหน้าชายทะเลนะคะ แล้วนี่ก็คือทางผ่านหน้าชายทะเลนะคะเนี่ยก็มีร้าน souvenir ค่ะสวยงามค่ะเนี่ยตอนนี้เราก็มาถึงด้านหน้าชายทะเลแล้วนะคะ วันนี้มันแปลกมากเลยนะคะ คนเยอะมาก เท่ากับว่าตอนนี้นะคะฤดูร้อนเริ่มแล้วค่ะ ก็คือมีนักท่องเที่ยวมาเยอะ แล้วก็คนก็มาเดินกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ได้เวลาพอสมควรแล้วนะคะค่ะเดี๋ยว MaebanCY ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะ เพราะว่าขับรถจากจุดนี้ไปถึงบ้านนะคะ ก็ประมาณ40 กิโลเมตรนะคะ
ถ้าชอบคลิปช่วยกดติดตามให้กำลังใจด้วยขอฝากช่อง MaebanCY ด้วยค่ะ ช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะอัฟคาริสโตและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ